กับคณะสีเหลืองครับ
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของสีทองเหลืองอร่าม Hello everyone, welcome to a fantasy world, Golden Christmas Carol. โดยมีดิฉัน นางสาวแพรวาบุตติมาน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/6 รองประธานคณะสีเหลืองทำหน้าที่บรรยายค่ะ ในปีนี้คณะสีของเรามาในธีม Golden Christmas Carol สาวน้อยผู้หลงใหลในการแสดงและเสียงเพลง ความเมตตาและการแบ่งปันผ่านเรื่องราวคริสต์มาสที่หนาวเย็น แต่แสนจะอบอุ่นหัวใจ โดยมีผู้ทำหน้าที่ในขบวนพาเหรดดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้ถือป้ายสี นางสาวจิรพัฒน์จอมแก้วม.6/1 ผู้ถือธงขบวน นายเจษฎากรเครือวงศ์ม.6/1 ดรัมเมเยอร์ นางสาวนวธิดาคำสนิทม.6/1 ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รับชมการแสดงของคทากรและทีม color guard คณะสีเหลืองได้เลยค่ะ
ครูนุ้ย
ใจครับผม โดยเฉพาะนะครับดรัมเมเยอร์นะครับนำในยิ้มหวานจริงๆ
และในลำดับถัดไปนะคะ ผู้ถือป้ายตรีม นางสาววรกมลประเสริฐศรีม.3/3 นางสาวปริยากรบุตรหนันม.4/6 ตามมาติดๆกับเจ้าหญิงแสนสวย นางสาวกนกนุชสารยายม.4/6 นางสาวปิยธิดาสุดชนะม.6/6 และคุณครูกฤชพรแสงสีค่ะ
ต้องตบมือดังๆครับโอ้คุณครูมีส่วนร่วมตรงนี้ เราว่านักเรียนคนไหนเนี่ยมันน่าสวยจริง
และในลำดับถัดไป ผู้ถือป้ายผู้นำเชียร์ นายณัฐวุฒิจาตูมม.6/1 และทีมเชียร์ลีดเดอร์คณะสีเหลืองค่ะ
And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven Heaven and nature sing.
เป็นการสวัสดีที่น่ารักมากครับผม ตึงตาและตึงใจ
และในลำดับถัดไปนะคะ จะเป็นทีมคีตะมวยไทยของคณะสีเหลืองค่ะ และปิดท้ายขบวนของคณะสีเหลืองด้วยป้ายรณรงค์ยาเสพติดค่ะ ริ้วขบวนคณะสีเหลืองของเรานั้น ไม่ได้มีเพียงความสวยงามเท่านั้น แต่ยังเปี่ยมด้วยความหมายและความตั้งใจของทุกคนค่ะ ขอให้ทุกท่านเพลิดเพลินและร่วมส่งกำลังใจให้พวกเราตลอดเส้นทางนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you.
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะสีเหลืองครับ เป็นสีสุดท้ายนะครับ ซึ่งคณะสีเหลืองนั้นนะครับ มีคุณครูกฤษพรแสงสีนะครับ เป็นประธานคณะสี และมีครูสมประสงค์นะครับ ครูพรหมีเป็นรองประธานคณะสีนะครับ สวย